นะคะ อันนั้นเลย <laughs> ตายไปหมดนะคะ อันหนึ่งต้อง ขอบคุณช่อง YouTube นะคะ ที่มีพื้นที่ให้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ มา มาเลยดีกว่า เล่มที่หนึ่งนะคะ เหล็กแหนบนะคะ ที่ร้อนขึ้นรูปนะคะ ชุดน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะ ไม้จะเป็นไม้ขี้เหล็กนะคะ มุด <coughs> หมดสองที่นะคะถือว่าจะใส่โมเสกอยู่นะคะ ถ้าใครจะเอาก็เอาเลยเด้อ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง เก้า กว้างสุด กว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ สันหนา เจ็ด มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาว ห้าจุดหก นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ
ไปสายก็
ค่ะ เดี๋ยวจุ๋มจะไปใส่โมเสกนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ รวมส่งปลายทางเพิ่ม หนึ่งร้อย มาเล่มที่สองนะคะ ลายเจียนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ สันหนา สันหนา หก มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ หก นิ้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เล่มที่สามนะคะ ขัดขาวนะคะ มาเชเต้กึ่งแคมป์นะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะ หมดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ สันหนา สันหนา หก มิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดสาม นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ เล่มที่สี่นะคะ จะเป็นมีดเหน็บนะคะ มีดเหน็บนะคะ ชุดไม้มงคลนะคะ น้องยุงนะคะ รัดหวายนะคะ ด้ามกันนะคะ ด้ามกันนะคะ สวยงามนะคะ ลองเลือดนะคะ สันหยักนะคะ ปิดก่อน ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ สิบจุดสอง เนาะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ สันหนา หก มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ เจ็ด นิ้วนะคะ ชุดนี้พร้อมฝักนะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่ม หนึ่งร้อย นะคะ เล่มที่ห้าปุ๊บ จะเป็นลายเจียแล้วก็ทำเป็นชุบ ชุบน้ำมันนะคะ เทคนิคของช่างเด้อ หมดมือเสกที่เราเชือกครบนะคะ นะคะ ไม้มงคลนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะสันหนา หกมิลนะคะด้ามยาวนะคะ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ไม่มีฝักนะ สอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มที่หกนะคะ ส่งค่ะ cutting นะคะ cutting นะสันหยักนะคะด้ามไม้มงคลนะคะหมดมือเสกที่เลยเชือกครบนะคะ ทิ้งผิวไฟด้ามไม้มงคลนะคะ ผลไฟสีดับเลย นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะสันหนา สันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะ ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ ไฟสีดับเลยค่ะมีบับมีหมับนะสินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ มีแต่คนบอกที่เล็กอยู่เบิ่งอยู่ ระแวกเงียบเหมือน ยิบมาเลยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดกันในจุดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้JUMMiสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โย อืมวาย โอ้ยมันคือบ่อนี้ มันคือบ่อสต็อป